ตาเอ ผีมาหลอก
ทำเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนในสัตว์ปัญญาอ่อน ไม่แล้วไม่ให้คิวโปรโมทด้วยนะเมื่อกี้
carry คอ carry เอ๊ะหรือเดนจะป่าเดน
ไอเดนโลมเองเดนโลมเองโลมแม่งมันซบ
ถ้าเดนจะป่าไม่ใช่แบบ จะลอง combo อาญาไงคิดว่าไง
เป็นไรโปรโมทเดี๋ยวกูโลมแบกเอง เมื่อกี้นี่โลมห่วยแตก
งั้นเราเชื่อใจเดนนะเรา Tel'Annas มาเลยนะ
เออเอา Tel'Annas ไปเลย
เดี๋ยวต้องแบนมาจ้า
โปรโมทตายกูก็ทิ้งโปรโมทอ่ะ
แจ็ค <laughs> เดนมีเหรอ
นี่กูเล่นแกกอ่ะ กูมาดิมาดินี่มี
กดเลย
แล้วก็พิมพ์ไปว่าครั้งแรก
<laughs>
เนี่ยดูโล่ดูโล่แก๊ก <laughs> โล่เหลือง
แปลว่าฟ้ามันเนี่ย แปลไหม
อืม
ยูเอเหมือนกันนะเดนเอาได้เหรอ
ดึงด้วงมันมาเนี่ยมันเสียเวลาฟาร์มแล้ว
ปุ๊บดึงดึง ดึงดึง เจ็บเจ็บนะไวโอเจ็บนะ
ที่มันมีเอนโซอ่ะเอนโซแม่งโกงกับแก๊กตั้งเยอะ
กูดาวเร็วกว่าด้วย คิวหนีก็มีเยอะกว่าด้วย แต่แดนก็มีซีซีหนากว่าไง นั่นแหละสิ่งที่แดนเหนือกว่าไอ้แดนเราคิดไปเองหรือเปล่าว่าไอ้คีปนี่แม่งเหมือนกับไอ้สปีกเกอร์แมน
เนอะ
<laughs> Skibidi Toilet
เหี้ยอะไรมันมีด้วยเหรอ
เดินลองดูเดี๋ยวเดินดูหน้าคีปฝั่งสีฟ้านะไอ้นี่มันเป็นพ่อมดอะ
มาตีเลย เอ้ยมันตีมันตี มันก็คล้ายๆนะ
หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะ <laughs> ไปละบาย
ไปดีกว่าไปดีกว่าป่าแล้วไม่อยู่
<laughs> ไปดีกว่า เมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
<laughs> มันแรงน่ากลัว
โดนโดนซื้อแก๊กแน่
โอ้โห สิบล้านตัว
ดึงตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เอนโซอ่ะตอนเนี้ย
ปิ้ว รอก่อน โอเคมันไม่น่าเอานะแต่มันน่าจะรอมังกร
โอ้โอ้อย่าดึงข้านะ
หิว
มันว่ากินฮิวไปเลยอ่ากูกูฮิวเอง
ไม่เดี๋ยวก่อนรอก่อนก็ได้ยังมีเลือดอยู่
อ๋อมันมีฮิวเลือดอันนั้นมันได้เพื่อนด้วยเนาะ
ใช่ บัฟมาใหม่มั้งไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแล้วป่าเราอยู่ตรงไหนอ๋อป่าเราตีนู้นไม่เป็นไร
เฮ้ยใครเข้าวะ
ตีไม่ตายดิบอส
ไม่ตายเดน damage ไม่พอ
ตายปะ ไม่ตายก็ถอยเลยบอสอ่ะ
สวยได้อยู่
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
เลียน่าทำดีเว้ย อย่าเพิ่งดึงมานะเดนตอนนี้มัน skill ไม่พร้อมอ่ะอ้าว
ไม่มีฟิกอ่ะ ดึงให้มันเสีย skill ไปไม่เป็นไรหรอก เนี่ยกูดึงกูดึงไปไหนตอนนั้นอ่ะ แดงกดดันมันอ่ะทำว่ามี
เฮ้ยโออยู่ไหนวะ อ๋อนี่
ทำว่ากูมีดึงเนี่ยกูไม่มีหรอก
โอ้ชิด
ตีป้อมไปบอส
โอ้ยแรงยังวะ
ถอยดีกว่าถอยดีกว่า
<laughs> ตีนกแดนตีนก มันกลับปะหรือเปล่า
โฟมด โฟมดมีคนมาทางเราอ่ะ
ถอยดีกว่าแดนถอยดีกว่าเลือดร้อยพร้อมไป ไปรับบาย <laughs> แดนหนุ่มนะแดนหนุ่มนะหนุ่มนะอุ้ยกลับแล้ว
ว้าวกับทันเว้ยว้าวกับทันเว้ย
เฮ้ยเล่นหน้าระวังนะเพื่อน
คำนวณไว้หมดแล้วครับอ้วนไม่ต้องห่วงเมื่อกี้มันเสียดายแน่นอนอ่ะ แต่ดีนะเพราะมันเป็นเทลอะตัวแบบตัวยัด damage เลย แดนดึงมดยิง
ใช่ อุ้ยสวย สวยตันอีกอะ
ราชาบอกแล้วราชาบอกแล้วเห็นปะดึงโดนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
สวย Double kill ปึ๊บ
เออตัวมันเป็นตัวมัน
ตอดตอด
ตีมันให้แตกดิโปรโมท
ไม่แตกเว้ยแต่รอ skill อะรอ skill ไม่กี่วิ
เอาเคลียร์คลิปไปก็ได้ตีไปคลิปไป
ต้องจำก็จำเป็นอยู่
เออมึงจะดึงเฮียอะไรมึงจะดึงเฮียอะไรมึงดูรุ่นใหญ่ด้วยกูรุ่นใหญ่นะ
โอเมน
เฮีย
<laughs> ไม่มีใครสนใจโอเมนเลยเลย
ตัวขี้ก๊อปกับตัว สมมติว่าของไหนดี
อ่ะเอาล้างดิ
ต้นเกมเอาโล่แล้วกัน
ล้างดิแดนตอนที่แดนกด ulti ก็จะไม่มีใครขัดแดนไงแล้วก็กดล้างอ่ะ
มันจะมีตัวไหนขัดแดนได้บ้างวะ
ก็มีเอนโซมันจะดึงแดนอ่ะถ้ามันถ้ามันไม่โดนดูดอ่ะนะ
ไม่มีเลยซ้ำ
เอ้ยแดนลึกเกินไปเปล่าไอ้หนุ่ม
ไม่ไม่ยืนเนี่ย
ป่ามันอยู่บนนะเพื่อน
กูเป็นแก๊กอะแบบกูยืนแบบ ยืนกดดันอะว่าจะดึงอะแต่กูไม่ดึงหรอ
<laughs> กดดัน <laughs> จิตวิทยาเหรอตาเอ ผีมาหลอก
ทำเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนในสัตว์ปัญญาอ่อน
อุ้ย
ไม่แล้วไม่ให้คิวโปรโมทด้วยนะเมื่อกี้
เวิร์ก
ก็
กำลังไป
ไม่ไม่บอยวันน่าจะตายแล้วเอ้ยไม่ตายเล่นเลยนึง
ผมโดดมาแล้วจ้า ปิ้ง อืมอืมตาย
โอ้โหกูเล่นดีจัดเลย
สวย ตันโคตรสวยเลย
โอ้โห ดึงดึงโดนแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของแท้อะ เฮ้ยมันโง่ยังวะมันหลบไม่ได้ได้ไงวะ skill มันอย่างง่าย
มีใครเห็นดวงไหมวะอ๋ออยู่ล่าง เดินตามอะไรแดน
เดินตามมึงรอให้กูตามด้วยกูไม่มีเงินเนี่ย
เฮ้ย
เป็นโลมเนี่ยลำบากลำบาก
มันเยอะนะเว้ย สิบล้านตัว
อืม ปล่อยเถอะมด
ไปละบาย
ไม่เห็นคุ้มเลย
นั่นน่ะสิรอตีดักรอตีมันก่อน เฮ้ยแดนเราไม่ได้อยู่นะแดน เราตีคีบอยู่
มากูกดดันกูไม่ดึงนะกูกดดันเดี๋ยวให้มันมันกิ้งมั่วซั่วเนี่ยตอนนี้น่ะ
อืมฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
มันไปบ้ามันหลอมยากันหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเราเติมน้ำมันแล้วจ้า
หนมนะหนม
สวย
เนี่ยเนี่ยมันไม่กล้ามันไม่กล้าเดินเลยตอนเนี้ยน่ะกลัวโดนดึงไง
เดินเข้าแดงดีกว่าแดง
ไปไปไปเข้าแดง
อ้าวมันอยู่พุ่มไม้ป่ะเนี่ย
มันเน้นไม่น่า เคลียร์คลิปไปไม่ต้องหรอก โปรโมทไม่ตายหรอก
ได้ได้ได้ ไม่จะไปตีมังกรยาก
นี่ไงเอาเอากูเปลี่ยนเป็นโล่แล้วกูไม่ไหวแล้ว สามสิบวิอ่ะเพราะว่าโฟโมจะได้ไม่ตายกับดวงทีเดียวตายด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว ตีมังกรทันไหมวะหรือจะบวกเลย
ทีมังกรทันไหมโอ้แย่แล้ว
โอ้ my god ควงจอยสติ๊กมาแล้ว
โฟโม เอาอะไรอะไรทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ่าโดนเซเก็กนะ
เออกูแรงนะกูแรงแล้วนะ
โฟโมเอาดิ กูเลี้ยงจนเกิดวันนี้มาเด็กเชียมันนี่มา อันนี้มา
รอบ
กูไม่เอาคลิปไว้เดี๋ยวเอาคลิปนะ
<laughs> ใจะเย็นอย่าคิดเหมือนดิพี่
ต้องมีคลิปอะกูอะกูกดดันมันอย่างเดียว
มาแล้ว
อยู่ตรงเนี้ย ไม่ต้องออกจากบ้านเนาะ
กำลังไปครับ
อ่ะโดนดึงร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ย
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมอืมเครียดเครียดตีป้อมตีป้อม เฮ้ยแดนช่วยด้วยเอก
ช่วยอะไรตีป้อมไปเว้ย
เอาอะเกมแรกก็ชนะเลยว่ะ
เนี่ยมันต้องเล่นอย่างนี้ อุ้ยในตานี้ดึงดึงแบบ พลาดแค่ช็อตเดียวก็คือตอนมันฟิกอะแค่นั้นเลย คือที่เหลือคือไม่พลาดเลย นี่กูดึงเวอร์จัดว่ะ
สวยจัดเลยนี่แหละโรมที่โลกต้องการเว้ยโรมที่เกมต้องการ อ่าไม่ตาย
นี่แล้วชนะแล้วชนะอย่างง่ายเลยทีนี้